Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ มาเริ่มกันที่บรรยากาศของดารานักแสดงภาพยนตร์ดัง ซึ่งนำโดยน้องไอซ์และน้องซันนี่ ไปร่วมกันแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กอ่อนก่อนวัยเรียนห้วยขวางค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ใหม่ Midnight Shine Edition เป็นภาพยนตร์ไทยที่ถูกพูดถึงมากที่สุดไปเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ แล้วก็กวาดรายได้ไปทะลุ 300 ล้าน สำหรับภาพยนตร์เรื่อง I Fine Thank You Love You ที่นำแสดงโดยหนุ่มหน้าทะเลนซันนี่สุวรรณเมธานนท์และนางเอกสาวไอซ์ปรีชยา ซึ่งผู้กำกับหนุ่มเมธราธรก็ได้ชวนนักแสดงและทีมงาน มาร่วมมอบความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ ให้แก่น้องๆที่ศูนย์สงเคราะห์เด็กของมูลนิธิ CCF ณ ศูนย์พัฒนาเด็กอ่อนก่อนวัยเรียนห้วยขวางกรุงเทพค่ะ โดยมีพี่สิรินทิพย์เจริญทรัพย์ เจ้าหน้าที่จากศูนย์โครงการสงเคราะห์เด็กยากจน CCF กองบริการชุมชน มูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจน CCF ในพระราชูปถัมภ์ก็ได้มาเป็นตัวแทนรับมอบสิ่งของ ตุ๊กตา อุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬา งานนี้พี่ใหญ่อย่างหนุ่มซันนี่และสาวไอซ์ก็ได้เตรียมเพลงพิเศษ มาบิ้วให้น้องๆได้ร่วมเต้นกับเพลงประกอบภาพยนตร์ดัง ABC ชักกระตุก แต่ก็บิ้วกันไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าน้องๆยังเล็กกันเหลือเกิน น้องๆหลายๆคนในกิจกรรมครั้งนี้ดูมีความสุขกันนะคะ เพราะจากสิ่งของที่เตรียมนำมามอบให้ในครั้งนี้ พี่ๆทีมงานและทีมนักแสดงก็ได้เตรียมมากันแบบสุดพิเศษ ได้ของขวัญกันครบทุกคนกลับบ้านไปด้วยรอยยิ้มและความสุขค่ะ
ก็วันนี้พี่ซันนี่กับน้องไอซ์ก็ได้เข้าร่วมการส่งน้องๆเรียนหนังสือแล้วนะฮะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะได้รับแบบจดหมายจากน้องๆเวลาน้องๆเขาสอบผ่านเลยครับเขาจะเขียนมาหาเราอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะก็รู้สึกดีใจได้มานี่เป็นครั้งแรกของไอซ์เลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าดีใจได้มา มอบอุปกรณ์การเรียนให้น้องๆด้วยค่ะ
ครับผม
Hotline Thailand.
Hotline Thailand.
และช่วงนี้นะคะเราจะไปกันที่บรรยากาศงานแถลงข่าวโครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่งประจำปี 2558 โดยกองทัพเรือในช่วงสีสันแห่งกองทัพค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport So Excited สีสันแห่งกองทัพวันนี้เราไปกันที่ห้องชมชลทีหอประชุมกองทัพเรือ เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร กับงานแถลงข่าวโครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่งกองทัพเรือประจำปี 2558 โดยมีพลเรือเอกพจนาเผือกผ่องรองผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานในการแถลงข่าว พร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ผู้นำชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมงานแถลงข่าวกันอย่างพร้อมเพรียงโครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่งเป็นโครงการของกองทัพเรือ ซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 จนถึงปัจจุบัน โดยน้อมนำแนวทางพระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนา มาปฏิบัติใช้เพื่อแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยจัดกิจกรรมนำกลุ่มผู้นำศาสนาและเยาวชนในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือได้แก่อำเภอเมือง อำเภอบาเจาะ อำเภอยี่งอ และอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ไปทัศนศึกษาในสถานที่ต่างๆ รวมทั้งทำกิจกรรมร่วมกัน ดังนั้นจึงนับว่าเป็นการจัดโครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่งกองทัพเรือ ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญที่มีส่วนร่วมสนับสนุน การแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใจไทยเป็นหนึ่ง ตราตรึงซึ่งความเป็นไทย พระเจ้าอยู่หัวทรงเปี่ยมน้ำพระทัย ลูกหลานไทยเราต้องรักสามัคคี
และในปีนี้กองทัพเรือและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดโครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่ง โดยการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐและเอกชน ที่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของประเทศชาติ ในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านได้รับทราบถึงภารกิจสำคัญของกองทัพเรือ ที่ได้น้อมนำแนวทางพระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนามาปฏิบัติใช้ในการจัดโครงการ โดยมุ่งให้ประชาชนทั้งชาวไทยพุทธและไทยมุสลิม ที่มีความแตกต่างทางขนบธรรมเนียมศาสนาและวัฒนธรรมได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ
ภาพต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นสร้างความผูกพันจากรุ่นต่อรุ่น ผมติดตามนะครับวันนี้สอบถามทางโดยเฉพาะกิจนาวิกโยธินว่าแล้วติดตามเด็กพวกนี้ไหมเขาบอกนี่แหละครับเด็กพวกนี้จะเป็นแนวร่วมของเรา ที่จะพยายามสร้างความเข้าใจในพื้นที่จากรุ่นสู่รุ่น จากความเป็นเด็กสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ทั้งหมดเนี่ยคือมันเกิดผลแล้วแน่นอนครับอาจต้องใช้เวลาบ้างนี่ปีที่10แล้วเริ่มเห็นผลแล้วนั้นสังเกตได้ว่าฐานนาวิกโยธินเราที่ปฏิบัติพื้นที่ภาคใต้เนี่ยจะได้รับความร่วมมืออย่างดีจากภาคประชาชน กลุ่มเด็กพวกนี้แหละครับคือสิ่งที่ตอบสนองสิ่งที่เราทำไปตลอด10 ปีที่ผ่านมาซึ่งเด็กๆก็แสดงออกแล้วว่าเขาอยากได้สันติภาพกลับคืนมาเขาไม่อยากให้มีใครตายอีกเขาไม่อยากให้มีใครที่จะต้องมาเสียแขนเสียขานะครับไม่อยากให้เกิดปัญหาเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นอีกนั้นผมคิดว่าเป้าหมายเรามีความชัดเจนแล้วก็สิ่งที่เราทำเนี่ยกองทัพเรือทำมาตลอดคือเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พยายามจะพัฒนาตามที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานมาโดยตลอดนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็กองทัพเรือจะทำต่อไปนะครับจนกว่าสันติภาพจะกลับคืนมา
ร้อยใจรวมกันให้มัน อุปสรรคช่วยกัน
Hotline Thailand.
เราไปปิดท้ายกันที่ไฮไลท์การแข่งขัน World Tennis Thailand Championship 2015 ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย สิงห์ Discover 500 Galapagos แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน ช่วงนี้เราไปชมไฮไลท์การแข่งขัน World Tennis Thailand Championship 2015 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สนามเซ็นทรัลพาร์ค อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โดยมีนายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ นายกลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิด โดยเริ่มที่พิธีถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลังจากนั้นนายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ นายกลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กล่าวเปิดการแข่งขัน โดยได้รับเกียรติจากตัวแทนผู้บริหารระดับสูง จากผู้ร่วมจัดการแข่งขันและผู้สนับสนุน เข้าร่วมพิธีเปิด พร้อมได้แนะนำนักเทนนิสและมอบของที่ระลึกให้แก่ 6 นักเทนนิสที่เข้าร่วมการแข่งขัน นำโดยดาบิดเฟเรมือ 5 ของโลกจากสเปน โทมัสเบอร์ดิสมือ 7 ของโลกจากสาธารณรัฐเช็ก มิลอส ลาโอนิ มือ 8 ของโลกจากแคนาดา จอห์น อิสเนอร์ มือ 14 ของโลกจากสหรัฐอเมริกา ฟาบิโอ ฟอร์ดินี มือ 17 ของโลกจากอิตาลี ริชาร์ด กาสเก้ มือ 22 ของโลกจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นการแข่งขันจัดในรูปแบบทัวร์นาเมนต์รวม 3 วัน โดยมือวางอันดับ 1 และ 2 จะได้บายในรอบแรก ส่วนอีก 4 คนที่เหลือจะจับสลากประกบคู่ เพื่อแข่งขันในรอบแรก และนำผู้ชนะไปแข่งขันกับมือวางอันดับ 1 และ 2 ในรอบต่อไปค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยว เพิ่มความมั่นใจด้านการลงทุนด้านเศรษฐกิจ และส่งเสริมการกีฬาให้กับประเทศไทย ส่วนผลการแข่งขันในคู่ชิงที่ 3 เป็นการพบกันระหว่างดาบิดเฟเร นักหวดจากสเปนกับฟาบิโอ ฟอร์ดินีจากอิตาลี โดยในเซตแรกเฟเรออกสตาร์ทได้ดีกว่า ใช้การตีสโตรกที่หนักและตีบอลเบรกเสิร์ฟของฟอร์ดินีได้เกือบตลอด ปิดเซตแรกเฟเรชนะไปด้วยสกอร์ 6-2 ส่วนเซตต่อมาเฟเรยังคุมเกมได้ดีตีบอลหนักและแม่นยำ ในขณะที่ฟอร์ดินีตีเสียเองซะส่วนมาก และยังถูกเฟเรเบรกเสิร์ฟทุกเกม โดยแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-6 ทำให้เฟเรชนะไป 2 เซตรวด ด้วยสกอร์ 6-2 และ 6-0 ดาบิดเฟเรนักหวดจากสเปนคว้าอันดับที่ 3 ไปครอง ส่วนคู่ชิงชนะเลิศเป็นการพบกันของคู่ปรับเก่าระหว่างโทมัสเบอร์ดิสจากสาธารณรัฐเช็ก มือวางอันดับ 1 ของรายการพบกับมิลอส ราโอนิกจากแคนาดา มือวางอันดับ 2 ของรายการ โดยเปิดเกมเซตแรกสูสีกันมากค่ะ ทั้งคู่ต่างใช้ฝีมือทั้งลูกเสิร์ฟที่หนักหน่วงและการตีสโตรกที่ดุดันทำให้สนุกตลอดเกมการแข่งขัน ผลัดกันรักษาเกมเสิร์ฟได้ตลอด จบด้วยสกอร์เสมอ 6-6 ต้องตัดสินด้วยไทเบรก ซึ่งราโอนิกมาพลาดโดยมินิเบรกในคะแนนที่ 8 จากการตีเสียเองทำให้เบอร์ดิสได้เปรียบและชนะไปก่อน 7-6 ไทเบรก 7-4 เซตที่ 2 ราโอนิกยิ่งเล่นยิ่งหลุดทำให้เบอร์ดิสคุมเกมได้หมด และยังสามารถเบรกเกมเสิร์ฟของราโอนิกได้ในเกม 6 นำไป 4-2 และเบอร์ดิสยังรักษาเกมเสิร์ฟได้ขึ้นอีก นำเป็น 5-2 เกมถัดมาราโอนิกเสิร์ฟได้ดุดันทำให้รักษาเกมนี้ได้ไล่ตามมาเป็น 3-5 เบอร์ดิสออกมาเสิร์ฟปิดแมตช์และทำได้ดี โดยเบอร์ดิสตีสโตรกที่หนักหน่วงบีบให้ราโอนิกโต้ติดเน็ตตลอด ทำให้เบอร์ดิสชนะไป 6-3 ส่งผลให้ชนะไป 2 เซตรวดคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จค่ะ โดยโทมัสเบอร์ดิสได้ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเงินรางวัล 50,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 1.65 ล้านบาท ขณะที่มิลอส ราโอนิกรองแชมป์ได้รับรางวัลไป 20,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 640,000 บาท ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ นายกลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมมอบรางวัลค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราเช่นเคยค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง